สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยค่ะ กับคุณครูก้านพลูนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาฝึกสมองกันก่อนดีกว่าค่ะ
บทเพลงประโยค3ส่วนเรามีทั้งหมด3สเต็ปค่ะ เรามาดูสเต็ปแรกกันก่อนค่ะ แบมือซ้ายนะคะ มือขวาถือแก้วค่ะ 1 2 1 2 1 2 มาประกอบบทเพลงกันค่ะ ประโยค3ส่วนคือประธานกิริยากรรม จำฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยค3ส่วนแมวกินปลาประโยค3ส่วน ส่วนสเต็ปที่2เคาะมือ1ครั้งเคาะโต๊ะ2ครั้งค่ะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ประกอบบทเพลงค่ะ ประโยค3ส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยค3ส่วนแมวกินปลาประโยค3ส่วน ส่วนสเต็ปที่3เคาะมือ2ครั้งเคาะโต๊ะ2ครั้งค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ประกอบบทเพลงค่ะ ประโยค3ส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยค3ส่วนแมวกินปลาประโยค3ส่วน รับรองได้เลยค่ะว่าคับซองนี้จะทำให้เด็กๆท่องประโยค3ส่วนได้แม่นมากเลยค่ะ
รู้จักคำนำเรื่อง ยก ยออุกอยก ค้อง คอองอคองไม้โทค้อง ไม้ตีฆ้อง มอไอไมไม้โทไม้ ตออีตี คอองอคองไม้โทค้อง ไม้ตีฆ้อง ม้วนเสื่อ มออัวนอมวนไม้โทม้วน สอเอือเสือไม้เอกเสื่อ ม้วนเสื่อ ม้วนงวง มออัวนอมวนไม้โทม้วน งออัวงองวง ม้วนงวง ปรบมือ ปรโอบอปรบ มออือมือ ปรบมือ ปี ปออีปี นี้ นออีนีไม้โทนี้ นำ นออำนำ ถือ ถออือถือ รอ รออรอ งาน งออานองาน อาย ออายออาย จุ่ม จออุมอจุมไม้เอกจุ่ม แรก รอแอกอแรก แห่ง หอแองอแห่งไม้เอกแห่ง เลี้ยง ลอเอียงอเลี้ยงไม้โทเลี้ยง จัด จออะดอจัด ส่ง สอโองอส่งไม้เอกส่ง คว้า คอวออาคว้าไม้โทคว้า พลาด พอลออาดอพลาด เพลง พอลอเองอเพลง ตรง ตอรอโองอตรง โมง หอมอโองอโหมงไม้เอกโมง แปรง ปรแองอแปรง แต่งตัว ตอแองอแตงไม้เอกแต่ง ตออัวตัว แต่งตัว ระบายสี รออะระ บออายอบาย สออีสี ระบายสี ขอบคุณ ขออบอขอบ คออุนอคุณ ขอบคุณ นักท่องเที่ยว นออะกอนัก ทอองอทองไม้เอกท่อง ทอเอียวอเทียวไม้เอกเที่ยว นักท่องเที่ยว พวงมาลัย พออัวงอพวง มออามา ลออะยอไล พวงมาลัย ดารา ดออาดา รออารา ดารา แสนรู้ สอแอนอแสน รออูรูไม้โทรู้ แสนรู้ สุดท้าย สออุดอสุด ทออายอทายไม้โทท้าย สุดท้าย สุดแรง สออุดอสุด รอแองอแรง สุดแรง น่ารัก นออานาไม้เอกหน้า รออะกอรัก น่ารัก ถังสี ถออะงอถัง สออีสี ถังสี ลำดับ ลออำลำ ดออะบอดับ ลำดับ ต้อนรับ ตออนอตอนไม้โทต้อน รออะบอรับ ต้อนรับ สวยงาม สออัวยอสวย งออามองาม สวยงาม ประธาน ปรอะประ ทออานอทาน ประธาน จังหวะ จงอจัง หอวอะวะ จังหวะ จังหวัด จออะงอจัง หอวอะดอวัด จังหวัด จริงจริง จอรออิงอจริง จริงจริง แสดง สอดอแองอ แสดง สัญญาณ สออะยอ สัญ ยออานอยาน สัญญาณ รายการ รออายอราย กออารอการ รายการ จัดระเบียบ จออะดอจัด รออะระ บอเอียบอเบียบ จัดระเบียบ
ช้างน้อยน่ารัก สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องช้างน้อยน่ารักกัน แต่ก่อนที่จะไปฟัง มาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะครับ ยก คำว่า ยก หมายถึง เอาขึ้นให้สูงจากที่เดิม ค้อง คำว่า ค้อง หมายถึง เครื่องตีให้เกิดเสียงอย่างหนึ่ง ทำด้วยโลหะผสม มีปุ่มตรงกลางสำหรับตี ม้วน ม้วน หมายถึง การหมุนพันเข้าไปให้มีลักษณะกลมอย่างรูปทรงกระบอก นั่น เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ ดูครึกครื้นจัง อ๋อ เพื่อนๆปรบมือแสดงความยินดีที่ภูผาได้เป็นหัวหน้าห้องนั่นเอง มาออกเสียงคำว่าปรบมือกันนะครับ ปรบมือ คำว่า ปรบมือ หมายถึง เอาฝ่ามือสองข้างตบกันหลายๆครั้งให้เกิดเสียง คำว่า แปรง หมายถึง สิ่งของทำด้วยขนสัตว์ ลวด ใช้ปัด หวี สีฟัน หรือขัดถูสิ่งของอื่นๆ คำว่า แต่งตัว หมายถึง สวมเสื้อผ้าเครื่องประดับเพื่อตกแต่งให้ร่างกายสวยงาม คำว่า ระบายสี หมายถึง ลงสี ป้ายสี แต้มสี คำว่า ขอบคุณ หมายถึง คำกล่าวแสดงความรู้สึกบุญคุณ คำว่า นักท่องเที่ยว หมายถึง ผู้ที่เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อความเพลิดเพลิน คำว่า พวงมาลัย หมายถึง พวงดอกไม้ประดิษฐ์ที่ร้อยด้วยด้ายและเข็มขนาดใหญ่ โดยใช้ดอกไม้ กลีบดอกไม้ และใบไม้มาร้อยเข้าด้วยกัน ทบทวนคำศัพท์แล้วเรามาฟังเรื่องช้างน้อยน่ารักกันนะครับ ทุกปี หมู่บ้านเลี้ยงช้างแห่งนี้จะนำช้างไปแสดงที่จังหวัดเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ปีนี้เป็นปีแรกที่ใบโบกและใบบัวจะแสดงกับภูผา ทั้งเด็กและลูกช้างแต่งตัวสวยงาม เมื่อได้เวลาภูผาเดินนำหน้าออกมา ใบโบกถือไม้ตีฆ้อง ใบบัวถือพวงมาลัย ทั้งหมดเดินตรงไปที่ประธาน ใบโบกส่งไม้ตีฆ้อง ประธานรับไปตีฆ้องเปิดงาน เสียงฆ้องดังโหม่งโหม่ง ใบบัวส่งพวงมาลัยเพื่อขอบคุณประธาน คนดูปรบมือชอบใจ มีช้างตัวใหญ่ๆหลายเชือกรออยู่กลางสนาม เมื่อเสียงเพลงดัง ควานให้สัญญาณช้างจัดระเบียบจูงหางกันตามลำดับ ใบโบก ใบบัว วิ่งสุดแรงไปต่อแถวให้ทัน ใบโบกแกว่งงวงที่จับหางช้างตัวหน้าตามจังหวะเพลง ใบบัวก็แกว่งงวงที่จับหางของใบโบกเหมือนกัน น่ารัก น่ารักมาก ช้างน้อยน่ารัก ลูกช้างน่ารักได้แสดงอีกครั้ง รายการสุดท้าย ช้างน้อยระบายสี ภูผาส่งแปรงให้ใบโบก แต่ใบโบกจับพลาด คว้ามือภูผาจุ่มลงถังสี ยกขึ้นแล้วระบาย ระบาย ใบบัวโยกตัว ม้วนงวงใส่ปาก โบกหูแกว่งหาง ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก อายจัง อายจัง คนดูปรบมือหัวเราะร้องเรียกใบโบก ใบบัว ดาราแสนรู้ ช้างน้อยน่ารัก น่ารักจริงๆ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้ก็ได้ฟังเรื่องช้างน้อยน่ารัก สนุกกันไหมครับ แล้วมาพบกับความสนุกกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ฝึกคิดไปกับแบบฝึกหัดทักษะภาษาป.1 เล่มที่ 2 บทที่ 11 ช้างน้อยน่ารักหน้าที่ 49-51 กันดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้าที่ 49 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 11 ข้อที่ 1 เลือกคำเติมในคำตอบให้ถูกต้อง เรามาดูคำค่ะ ไม้ตีของ พวงมาลัย นักท่องเที่ยว ระบายสี ข้อที่ 1 ช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับใคร ช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับใคร คำตอบ ช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับไม้ตีของ ช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับพวงมาลัย ช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับระบายสี ต้องเติมคำว่าอะไรคะเด็กๆ ต้องเติมคำว่า นักท่องเที่ยวนั่นเอง เด็กๆเขียนหัวกลมเส้นตรงเต็มบรรทัดนะคะ เขียนไปด้วยสะกดไปด้วยเนาะ นออะกอนัก ทอองอทองไม่เอกท่อง ทอเอียวอเที่ยวไม่เอกเที่ยว นักท่องเที่ยว ข้อที่2ค่ะใบโบกส่งอะไรให้ประธาน ใบโบกส่งอะไรให้ประธานคำตอบก็คือใบโบกส่งจุดๆให้ประธานส่งอะไรคะใบโบกจำได้ไหมเด็กๆใบโบกส่ง ไม้ตีฆ้องนั่นเอง มอไอไม้ไม่โทไม้ตออีตีคอองอคองไม่โทของไม้ตีฆ้อง ข้อที่3ค่ะ ใบบัวส่งอะไรให้ประธานใบบัวส่งอะไรให้ประธานใบบัวส่งจุดๆให้ประธานส่งอะไรคะ ใช่แล้วค่ะใบบัวส่งพวงมาลัยเด็กๆเขียนเองนะพอวงอพวงมออามาลออะยอไหลพวงมาลัย ข้อที่4ค่ะ ภูผาและใบโบกช่วยกันทำอะไรตอบภูผาและใบโบกช่วยกันระบายสีนั่นเองเลยคำตอบคำสุดท้ายแล้วเด็กๆเขียนเองนะคะรออะระบออายอบายสออีสีระบายสี เรามาต่อที่หน้าที่50เลยนะคะข้อที่2เขียนเลขเรียงลำดับตามเนื้อเรื่องแล้วเลือกวาดภาพประกอบ1ภาพ เขาให้เด็กๆทำทั้งหมด2ส่วนด้วยกันด้านบนเขาบอกว่าให้เขียนเลขเรียงลำดับตามเนื้อเรื่องจะมีเหตุการณ์ทั้งหมด5เหตุการณ์ค่ะ เรามาดูทีละบรรทัดนะคะบรรทัดแรกประธานตีฆ้องเปิดงานเด็กๆอ่านตาม ใบโบกถือไม้ตีฆ้อง ใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปาก ลูกช้างระบายสี คนดูปรบมือเมื่อลูกช้างแสดงจบ จาก5บรรทัดนี้เหตุการณ์ไหนเป็นเหตุการณ์ที่1คะเด็กๆจำได้ไหมจากเรื่องที่เราได้ดูไป เหตุการณ์ที่1ก็คือ ใบโบกถือไม้ตีฆ้องนั่นเอง ถือไม้ตีฆ้องไปให้ใครนะให้ประธานใช่ไหมคะดังนั้นเหตุการณ์ที่2ก็คือ ประธานตีฆ้องเปิดงาน พอเปิดงานแล้วทำอะไรเป็นอันดับถัดไปคะ ลูกช้างระบายสีค่ะ แต่เขาไม่ได้ระบายสีคนเดียวนะ เขาช่วยกันระบายสีกับภูผานั่นเอง 3 คือลูกช้างระบายสี เหตุการณ์ที่ 4 ก็คือ ใบบัวโยกตัวแล้วก็ม้วนงวงใส่ปาก เพราะว่าเขาเขินนั่นเอง และสุดท้ายค่ะเลข 5 คนดูปรบมือเมื่อลูกช้างแสดงจบแล้ว เรามาลองอ่านตามลำดับเหตุการณ์อีกรอบนะคะ 1. ใบโบกถือไม้ตีฆ้อง 2. ประธานตีฆ้องเปิดงาน 3. ลูกช้างระบายสี 4. ใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปาก 5. คนดูปรบมือเมื่อลูกช้างแสดงจบ แล้วลำดับถัดไปเด็กๆเห็นกรอบด้านล่างไหมคะ เด็กๆเลือกภาพเหตุการณ์จากเรื่องหรือว่าเปิดดูในหนังสือก็ได้ แล้วก็เลือกวาดเหตุการณ์ที่เด็กชอบวาดลงไปในกรอบด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมระบายสีกันด้วยนะคะ หน้าถัดไปค่ะ หน้าที่ 51 ข้อที่ 3 เลือกคำโยงให้ตรงกับภาพ เลือกคำโยงให้ตรงกับภาพ เรามาดูภาพตรงกลางก่อน เป็นภาพเหตุการณ์ที่ภูผากับ ลูกช้างกำลังช่วยกันระบายสีเนาะ เรามาดูคำค่ะ คำแรก พออูภูผออาผาภูผา งออัวงองวง หออางอหาง ชออางอช้างไม้โทช้าง หางช้าง บอโอโบ ถออะงอถัง สออีสี ถังสี ปอรอแองอแปรง ลออูกอลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง ลูกช้าง กรออะกระ ดออาสอดาด กระดาษ ภูผางวง หางช้าง โบ ถังสี แปรง ลูกช้าง กระดาษ เรามาดูคำแรกเลยค่ะ ภูผา จากภาพใครภูผาคะ ภูผาอยู่ตรงไหน เด็กๆอย่าลืมเตรียมไม้บรรทัดมาให้พร้อมนะคะ เพราะเรากำลังจะลากเส้นนั่นเอง ชึบ เด็กๆเจอเหมือนคุณครูไหมคะ เด็กผู้ชายคนนี้คือภูผานั่นเองค่ะ เด็กลากเส้นจากคำไปหาลูกได้เลย ถัดไปงวง งวงช้างอยู่ตรงไหนคะ ตรง นี้นั่นเอง บางคนอาจจะบอกว่าอ้าวคุณครูคะ หนูขอลากมาหางวงช้างของใบบัวได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆโยงให้ตรงที่เนาะ ถ้าช้าง งวงช้างของใบบัวก็จะเป็นตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นงวงช้างของใบบัวก็เป็นตรงนี้ เลือก1ที่นะคะ 1ที่1คำ1เส้นเนาะ ถัดไปหางช้าง จึ๊บ ตรงนี้นั่นเองค่ะ เห็นไหม สังเกตหางช้างจะมีขนที่ปลายหางด้วย แล้วตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็ใช่ค่ะเด็กๆเลือกโยงหนึ่งทีนะคะคุณครูขอโยงไปตรงนี้เนาะ ถัดไปค่ะโบอยู่ตรง นี้นั่นเองผูกอยู่ที่ คอของใบบัวนั่นเองค่ะถัดไปถังสีถังสีตรงไหนเด็กๆลากเองเลยนะคะครูไม่ ลากให้แล้วนะถังสีอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะถังที่ไว้ใส่สี ถัดไปแปรงแปรงก็คือที่เราเห็นมีด้ามจับขึ้นมานี่เอง ถัดไปลูกช้างเด็กๆจะโยงหาใบบัวก็ได้หรือใบโบกหรือใบบัวก็ได้นะคะ ใบโบกมีงาเนาะใบบัวไม่มีงา และสุดท้ายกระดาษกระดาษก็คือ แผ่นกระดาษตรงนี้นั่นเองที่เขากำลังวาดรูปกันอยู่นั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้มี3หน้านะคะอย่าลืม อ่านหนังสือ1หน้าตามที่ครูกำหนดด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ